สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจกันเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ มาถึงตอนอีกแล้วนะจ๊ะ เรื่องพินัยกรรมของพ่อใหญ่มรดกตกทอดของพ่อใหญ่แฟนเก่าโตโต้สามีเก่าโตโต้คนที่ล้มเสียหายตายเสียจาก อี พี ที่ผ่านๆมาเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ขอบอกก่อนนะคะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่หรือว่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตาม ถ้าอยากรู้เรื่องราวที่ผ่านๆมาก็ดู อี พี ที่ผ่านๆมาก่อนนะคะ จะได้รู้เรื่องราวก่อนนะคะ ถึงจะได้มาคุยกันได้คอมเมนต์ได้เนาะค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องมาคุยให้ฟังนิดหนึ่งนะคะ พ่อใหญ่มรดกของแกพินัยกรรมของแก ตอนท้ายๆตอนเปิดพินัยกรรมโตโต้ได้คุยไว้อยู่ค่ะ แกระบุให้เด็กศรีลังกาคนหนึ่ง เด็กประเทศตุนิเซียคนหนึ่ง แต่ทีนี้มีเด็กไทยด้วยค่ะ สองคนนะคะ คนหนึ่งขอเอ่ยชื่อเล่นแล้วกันชื่อเบียร์นะคะ เป็นคนเชียงใหม่ค่ะ อีกคนหนึ่งเป็นคนขอนแก่นนะคะ ทีแรกโตโต้ก็คุยกับแฟน ว่าสามีของโตโต้คนนี้นะคะ คนที่อยู่ด้วยกันปัจจุบันนี้ ว่าถ้าสมมุติว่าโตโต้บ่ติดต่อไผหรือว่าแฟนโตโต้เป็นคนได้รับมอบอำนาจจากฝ่ายกฎหมายให้ติดต่อพวกที่จะได้รับมรดกนะคะ ถ้าแฟนโตโต้ไม่ติดต่อหรือว่าเขาคนนั้นที่เราติดต่อไปแล้วเขาไม่ติดต่อกลับมา มรดกตกทอดมันจะตกมาเป็นของใครวะสันว่าโตโต้ก็ถามแฟนนะคะแฟนบอกว่าสมบัติของพ่อใหญ่ทั้งหมดบ่ว่าการที่ขายบ้านขายหยังที่ผ่านมาเนาะค่ะเราก็เงินก็อยู่ในแบงก์เนาะค่ะ ทั้งหมดติดต่อไผบ่ได้เลยหรือว่าจ่ายให้ไผบ่ได้เลย ถึงเวลานั้น ทุกอย่างก็ต้องตกมาเป็นของเธอว่าสันว่าเนาะค่ะ แต่ที่นี่พ่อใหญ่เราระบุไว้แล้วเนาะค่ะเฮาก็คือเห็นคนตายนำเนาะค่ะนิดหนึ่ง เพิ่นก็สิได้ตายตาหลับเพราะว่าเพิ่นรู้จักกับเด็กน้อยพวกนั้นมาก่อนเฮา เบียร์นี่ก็โตโต้เคยได้ยินจากพ่อใหญ่เว้าให้ฟังอยู่ค่ะ เบียร์เป็น แฟนกับพ่อใหญ่แค่ปีสองปีนะคะเป็นคนเชียงใหม่ค่ะพ่อใหญ่เคยไปขึ้นดอยขึ้นเขาไปเห็นบ้านพ่อบ้านแม่เพิ่นว่าทุกข์ยากปากหมองหลาย เนาะค่ะอยู่ในดอยในภูในหลืมใน ในหลืบในหลืมเพิ่นว่าเนาะครับพี่น้องป้องไปค่ะ โตโต้ก็เลยบอกว่า คนนี้อยู่ใน อยู่ในไอ้พินัยกรรมนี่นะครับพี่น้องขานี่พินัยกรรมเด้อค่ะแต่ว่าก็บ่ได้เปิดให้เห็นรายละเอียดชัดดอกหลายค่ะค่ะ เต็มเลยล่ะค่ะจะวันใดเป็นอันใดนะคะนี่คือพินัยกรรมของพ่อใหญ่ที่ล้มเสียหายตายเสียจากเขาทำไว้เนาะค่ะ ทีนี้เขาระบุให้ชื่อเบียร์แม่นบ่ค่ะ ก็บอกชื่อเล่นแล้วกันแต่นามสกุลน่ะผิดไป ผิดไปโตหนึ่งนะคะเป็นภาษาอังกฤษเด้อค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่พิมพ์ภาษาอังกฤษตกไปโตหนึ่ง ว่าซั่นว่า แฟนโตโตกะ จักเสียจังใดดีก็เลยถามโตโตว่าเธอวางใดเธออยากซอยเขาบ่ โตโตก็เลยว่าเฮาก็ได้พอสมควรอยู่ดอกว่าซั่นดอกสร้างถอดซอยเขาซาเพราะว่าคนคนนี้จะได้รับมรดกจากพ่อใหญ่ สามพัน นะคะ สามพัน ยูโร ทันคูณสี่สิบก็สิเป็นเงินแสนกว่าบาทนะครับพี่น้องคูณสี่สิบก็เป็นแสนสองหันคูณลดลั่นลงมาตามค่า เงิน กะสิบ่ถึงก็สิแสนกว่านะคะ ก็เลยว่าเฮ็ดจังใดดีก็เลยว่าเอ้าลองติดต่อเขาซะว่าซั่นหาเขาเดือดร้อนดีๆได้ยินพ่อใหญ่เว้าสู่ฟังว่าเขาก็ทุกข์ยากปากหมอง พ่อแม่อยู่ในภูในเขาว่าซั่นว่า ก็คือเห็นคนตายคือเห็นหน้าพ่อใหญ่นำนะพี่น้องค่ะก็จักสิว่าจังใดดีหรือเงินทองใครก็อยากได้เนาะ เราก็อย่า ว่าจังใดดีนะคะเราก็อย่าเห็นแก่ตัวเกินไปแล้วกันเนาะถือว่าช่วยกันว่าซั่นดอก กันเลย ลอง search หาในอินเทอร์เน็ต พ่อใหญ่พิมพ์ตกก็เลย search บ่พ้อ เฮ็ดจังใดดีก็เลย search เข้าไปหาใน Facebook นะครับพี่น้องขา ลองเปลี่ยน ลองใส่ตัวนั้นตัวนี้เข้าไปจักตัวหนึ่งเบิ่ง ก็เลยไปถือ ผู้ชายคนหนึ่งอีหลีค่ะเป็นคนเชียงใหม่ บาดนี้โตโต้ก็เลยติดต่อไปทาง Messenger ทาง Facebook เนาะค่ะก็เลยถามว่าใช่เธอชื่อนี้ไหมนามสกุลนี้ไหมว่าสันว่าเธอรู้จักฝรั่งคนนี้ไหมก็ส่งรูปพ่อใหญ่ให้เบิ่งพร้อมนั่นนะก็เลยติดต่อมาอีหลีค่ะก็เลยว่าแมนครับแมนผมเองนะครับพี่ครับผมเองนะครับผมชื่อเบียร์ผมชื่อนี้ชื่อนี้ไล่เลี่ยงกันครับแต่ชื่อจริงที่ระบุในพินัยกรรมน่ะถูกอยู่แต่นามสกุลน่ะเพี้ยนไปตัวตัวอักษรนะคะภาษาอังกฤษหลุดไปโตสองโตนะคะก็เลยเว้ากันพ่อใหญ่เราล้มเสียหายตายเสียจากเราเด้อแต่ว่าเราก็ยังคิดถึงเธออยู่ว่าซั่นสิบกว่าปีแล้วที่สิบกว่าปีก่อนที่เรารู้จักกับโตมาว่าซั่นดอกโตโต้ก็อธิบายให้ฟังเนาะค่ะโตโต้ก็เลยตัดสินใจซอยธรรมดาพี่บ่ซอยโตก็ได้นะว่าซั่นพี่ก็เลยอยากซอยก็เลยบอกสู่ฟังว่าพ่อใหญ่ให้เงินเธอ สามพัน ยูโรเด้อว่าซั่นว่า <coughs> นะคะก็เลยว่าขอบคุณหลายๆครับพี่จะเฮ็ดหยังแด่ว่าซั่นว่าแกกับพ่อว่าพ่อพูดภาษาอังกฤษได้บ้างได้บาดนี้คนนี้นะคะแกทำงานอยู่โรงแรมนะคะแกก็อธิบายสู่ฟังตอนนี้ก็เศรษฐกิจบ่ดีงานผมก็บ่ได้ทำมาหลายเดือนแล้วว่าซั่นว่าทำงานโรงแรมก็รอลูกค้ารอหยังก็เราก็เห็นโรคระบาดแบบนี้นะคะเราก็เจอกันหมดเนาะไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตพัทยาเชียงใหม่หลากหลายสถานที่ท่องเที่ยวทางเมืองไทยเราเนาะค่ะเจอผลกระทบหมดเขาก็เลยเข้าใจความรู้สึกแกเขาบอกว่าถึงหาแลนส่งอาหารส่งหยังพร้อมพอได้ตื้มได้เสริมกันไปงานโรงแรมก็บ่มีแขกบ่มีหยังเงินทองก็บ่ค่อยมีดอกพี่พ่อแม่ก็รอกินรอใส่ก็เลยอึ้งมาหาเฮานะครับพี่น้องคะอึ้งเข้ามาในหัวจิตหัวใจเฮาน้อยหนึ่งเฮาคิดถูกแล้วนะคะที่ติดต่อเขาไปที่ตั้งใจอยากซอยเขาก็เลยบอกว่าพ่อใหญ่ให้โตนี่ก็สิตกเงินเป็นเงินอยู่แสนกว่าบาทอยู่โตก็ติดต่อมาเด้อเตรียมเอกสารเตรียมพาสปอร์ตเดี๋ยวพวกพี่สิส่งเรื่องต่างๆแฟนพี่สิบอกฝ่ายกฎหมายเพิ่นแฟนโตโต้ก็เลยจัดการทุกอย่างให้ทางฝ่ายกฎหมายเขาส่งชื่อจริงอะไรจริงมาถูกต้องฝ่ายกฎหมายฝ่ายเหตุพินัยกรรมต่างๆนั่นก็เลยติดต่อไปหาคนคนนี้นะครับพี่น้องค่ะติดต่อไปทางเมืองไทยสองอาทิตย์ที่แล้วนี่จ้ะติดต่อไปเมืองไทยแล้วก็เบียร์นี่ก็เลยส่งเอกสารต่างๆมาหาเพิ่นเลี้ยวเรียบร้อยนะคะมาล่อไปทางนี้เรียบร้อยจนกว่าเรื่องธนาคารบัญชีเงินต่างๆของพ่อใหญ่แฟนโตโต้ก็ไปแล้วค่ะเมื่อวานนะคะไปคุยกับแบงก์กับอะไรเรียบร้อยแล้วเตรียมเอกสารไปหมดจนกว่าแฟนของโตโต้จะสามารถเบิกจ่ายแบงก์ของพ่อใหญ่ได้เบิกเงินออกมาได้นะคะค่อยจะทำงานด้วยกันกับสำนักงานกฎหมายคือฝ่ายที่จัดการมรดกของประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ทางนี้เนาะค่ะ ก็ถือว่าดีเนาะค่ะที่ตัดสินใจซอยเขาคันบ่ซอยเงินตัวนี้ก็กลับมาหาตัวโตหมดนะครับพี่น้องค่ะ ตัวโตก็คือเห็นคนตายนำนะคะคือเห็นความดีคือเห็นพ่อใหญ่นำนะเราก็สิได้ตายตาหลับนะครับพี่น้อง แต่อีกคนหนึ่งคนขอนแก่น โตโตก็พยายามพยายามติดต่อเด้อค่ะ พ่อใหญ่ก็จักว่าน้ำตระกูลตัวใดตกบ่ตก search หาใน เฟซบุ๊ก กะ บ่เห็น search หานั่นก็บ่เห็นถามคนเคยหูจักเขาเด็กน้อยคนนี้เขาเคยทำงานอยู่พัทยามาก่อนนะคะ ถามไปก็บ่ได้ติดต่อกันโดนแล้วนู่นนี่นั่นหลากหลายอย่างสำหรับคนนี้พ่อใหญ่ระบุแค่ให้แค่ห้าร้อยนะคะห้าร้อยยูโร ก็สิเป็นเงินไทยอยู่ราวๆหันคูณสี่สิบแค่ สองหมื่น บาทเองนะครับพี่น้องค่ะ โตโต้ก็พยายามติดต่อก็เลยติดต่อบ่ได้แต่ว่าแฟนโตโต้ก็เลยแจ้งไปแล้วค่ะว่าติดต่อเขาบ่ได้ดอกคนคนนี้ว่าซั่นแต่ว่าเขาอยู่ไสหรือว่าเขาย้ายไปไสมาไสเพราะว่าการ ที่พ่อใหญ่ได้รู้จักกับเขามาก่อนสามีเก่าโตโต้นะคะที่ได้รู้จักเขามาก่อนมันเป็นระยะเวลามาเป็นสิบกว่าปีแล้วมาจนถึงปัจจุบันนี้ อยู่กับโตโต้หูจักกับโตโต้มากับสิบสี่ สิบห้าปีแล้วเด็กน้อยคนนี้ก็ก้อนนี้ไปอีกนะคะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นความโชคดีของซื่อเด็กน้อยซื่อเบียนี่ค่ะที่โตโต้ติดต่อไปแล้วแล้วเขาก็ยังมีตัวตนอยู่เนาะค่ะก็เลยพอได้ได้ มันก็บอกโอ้เขาก็บอกว่านะคะขออนุญาตเนาะค่ะขอโทษ เขาก็บอกว่าดีแล้วค่ะพี่เอ้ยที่ซอยผมตอนนี้ผมยากผมลำบากหลายพ่อแม่พี่น้องก็ลอกกินลอดใส่ว่าสันว่าอยู่ในภูในดอยพุ่นพ่อแม่นะว่าสันว่า กัดนี่แต่ผมลงจากดอยจากหยังลงมาเฮ็ดงานโรงแรมในตัวเมืองเชียงใหม่ตอนนี้สภาวะต่างๆบ้านเฮามันก็เป็นแบบนี้ ถ้าผมได้เงินตัวนี้ผมก็สิได้มีทุนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ว่าไปเนาะค่ะก็ถือว่าซอยกันถือว่าเป็นน้ำใจถือว่าเป็น ได้ยินเขาเว้านะคะ หลังจากที่โตโต้ติดต่อไปแล้วบางวันเขาก็โทรมาเล่นด้วยมาคุยด้วยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ถามว่า พี่ได้หยังพี่ได้นั่นได้นี่ก็บ่ได้สอดรู้สอดเห็นนะคะว่า เราพี่ได้หลายอยู่บ่นู่นนี่นั่นบางคนก็อาจสิเป็นแต่ว่าเขาบ่ได้ถามจุดนี้พี่กะโตโต้ก็บ่ได้เว้าสู่ฟังว่าโตโต้ได้รับได้หยังจากพ่อใหญ่ตัวใดดูแลพ่อใหญ่จนว่าล้มเสียหายตายเสียจากจนมาฮอดมื้อนี้ว่าซั่นว่าก็บ่ได้เว้าตรงนั้นให้ฟัง แต่ณตอนนี้ก็รอดแต่ว่าเขาส่งมาแล้วค่ะหลังจากถ้าแฟนโตโต้นะคะสามารถเบิกจ่ายได้แฟนโตโต้ก็จะ ทยอยส่งไปนะคะเพราะว่าทางนี้เขาก็จะ แฟนโตโต้ระบุว่าให้เขาหักภาษีภาษีต่างๆเสร็จเลยแล้วก็ส่งไปแล้วก็จะแนบรายละเอียดต่างๆไปให้เด็กที่เมืองไทยนะคะแต่คนหนึ่งไม่ได้นะคะ เด็กศรีลังกาหนึ่งคนเด็กตุนิเซียหนึ่งคนแล้วมีเด็กไทยทั้งหมดสามคนรวมโตโต้ด้วยนะคะที่ได้รับมรดกของพ่อใหญ่ของฝรั่ง แฟนโตโต้ที่ล้มเสียหายตายเสียจากไปนี้เนาะค่ะ แต่ถ้า เอฟ ซี คนไหนที่มาติดตามใหม่ๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะกับฟังให้ละเอียดสักก่อนเด้อแล้วก็ไปเบิ่งคลิปเก่าๆ อี พี เก่าๆที่ผ่านมาที่โตโต้ทำไว้ก่อนเนาะค่ะก็สิได้เข้าใจว่าเป็นเรื่องเล่าจังใดเนาะค่ะ จังว่ากับกันเนาะค่ะจังมาคอมเมนต์กันกับว่าว่าเนาะค่ะ จะติจะชมจะคอมเมนต์ไหนโตโต้น้อมรับทุกทุกคนเด้อค่ะบ่ได้โกรธได้เคืองนะคะแค่เพิ่นมาเบิ่งคลิปเบิ่งหยังให้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลแล้วค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้เนาะค่ะเรื่องทรัพย์สมบัติต่างๆติดต่อไปทางเมืองไทยให้เด็กน้อยไทยได้รับนำนะคะขอทุกคนมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทุกทุกท่านนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจากพี่น้องปองไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ